สวัสดีค่ะ วันนี้เอาของหวานฟักทองมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้อากาศร้อนมาก เอาของหวานมาฝาก จะได้หายร้อน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปของคนบ้านเฮาสาวมุกดาหารด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ